บัดนี้วันที่21มีนาคมพุทธศักราช2568นาเป็นวันที่78ที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธ์ขอถวายสิ่งสวดสาธยายพระสูตรพระปลิตรละมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตาคชนตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชสัสุนันตุสักขโมขะทางสักเคกาเมจารูเปคิริสิขารัตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตาลุวะนคะหะเนเคหะวัตถุมิเขตเปภุมาจจยันตุเทวาชาลทะละวิสเมยักขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรละวัจนะงสาธาวเมสุนันตุธรรมสวรณากาโอยัมทันตาธรรมสวนณากาโอยัมทันตา ธรรมมสวนสกาโลอยัมพทันตาบทที่2บทบูชาพระตนัตไลอิมินาสกาเณนะพุทธังอภิปูชายามะอิมินาสกาเณนะธรรมังอภิปูชายามะอิมินาสกกาเณนะสังฆังอภิปูชายามะบทที่3บทกราบพระตนะตไลอารหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังพิวาเทมิสวากขาโตพระขวาตาธรมโอธรรมังนัมสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิบทที่สี่บทสวดน้มังการสิทิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดไตรสารนคมนปาถาพุทธังสารนังกฉามิธรรมัง barbecue, สารนังกฉามิสังคังสารนังกฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังกฉามิทุติยมปิธรรมังสารนังกฉามิทุติยมปิสังคังสารนังกฉามิตติยมปิพุทธังสารนังกฉามิตติยมปิธรรมังสารนังกฉามิตติยมปิสังคังสารนังกฉามิ บทที่6บทสวดสัจจการิยคัถานติเมสรณังอัญงพุทโธเมสรณังวะลังเอเตนะสัจาวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัติเมสรณังอัญงธรรมโมเมสรณังวะลังเอเตนะสัจาวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัติเมสรณังอัญงสังโฆเมสรณังวะลังเอเตนะสัจาวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณสัมปนโนสุขตโตโรกวิทูอนุตโรปุริสะธรรมสารติสัทาถาเทว,วมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่แปธรมมานุสติสวาคาโตภคะวาตาธรรมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะณียโกปัจ,จตังเวทิตพโพวินยูหิติ บทที่9สังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญตทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลเอสะภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณนิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสติ บทที่10รัตนสูตรยานิทักูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขสัพเพวปูตาสุมนาพวันตุอโทปิสักกัจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิปูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกรโธถะมนุสิยาปชายยะที่วจัตโตจะารันติเยพลิงตัสมาหิเนรคทธอปมตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังณโนสมังอัติตถาคเตะอิธรรมปิพุเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสเจนะสุวติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัทธะขาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกินจีอิธรรมปิธรรมเมรตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุยาพุทธเศถโริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญะมาหุสมาทินาเตนะสาโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินยาสุขัตสะสาวกาเอเตสุทินานิมาภลานิอิธรมปิสังเครตานังปณีตังเอเตนสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนนิกามิโนโคตมัสสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุธานิผู้ติงผู้ชมานาอิธรมปิสังเครตานังปณีตังเอเตนสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะถินทะคีโปรปะทวิงสิตโตสียาจตุพิวาเตพิอสัมปกรรมปิโยตะทูปะมังสัป,ปุริสังวะธามิโยอริยสัจจานิอเวจัปสติอิธรรมปิสังเครตะตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโอตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติผู้สัพมตตา นเตภะ ang, li, ang, ang, ena, วังอัฏฐะมะมาที่ยันติอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุสหาวัสะทัศนะสัมปทายะตยสุธรรมาชะหิตาพวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจาศีละพะตังวาปิญาตท,ทิกจิจิตุหะปาเยหิจวิป,ปมุตโตฉะจาพิฐานานิอภะโภกาตุงอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ กินจาปิโสกม,มังกรโรติปาปะกังก,กายเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอภาพโศโตัสสะปฏิฉาทายะาอภาพพตาทิถะปทัสสะวุตตาอีาอทมปิสังเคระตะนานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวนปะคุมเพยยาะสายะถาพุสิตักเคคิมหานามาเสปะฐามัสมิงคิมเหตตทูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานาคามิงปรมังหิตายะอีทมปิพุทเพราะตะนานังปณีตัง เอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวโรวัลยูวะรโทวลาหโลอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปีพุเทรตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุขีนางปูรานังนาวางนังนติสัมภวังวิรัตตจิตายติเกพัสวัสมิงเตขีนาภีชาอาวิรุณหิชนทานิปันติทีรายถายัมปะทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตน,สเนสะสจเจนะสุวติโหตุญานีทัพปูตานิสมาคตานิปุมาณิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวติโหตุยานีทาภูตานิสมาคตานิปุมาณิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังทรมังนมัสสามะสุวติโหตุยานีทาภูตานิสมาคตานิปุมานิวายานิวะอัตตลิเขตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังสังคังนมัสสามะสุวติโหตุ บทที่11อาตานาติยาผลิตบุทยอสัพพะโราคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิตโตสัพพะเวระมติกันตโตนิพุโตจตุวังภวะัศพีติโยวิวัชชนุสัพพโรโคว,วินัสตุมาเตผวัฒนตราโยสุขีธีคายุโกผวะอภิวาตนาศีริสนิจังมุธาปจายโนจัตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระหลังบทที่12อธิตตปริยาญสูตรเอวเมเณสุตังเอ,เเอกังสมมยยังพระขวารข้ายายัง วิหารติขยาสีเสสตทิพิกุสหเสนะตตะโคพะควาพิกขูอามันเตสิสัพพังพิกเวอธทิตตังกินจักพิกเวอสัพพังอธทิตตังจักคุงพิกเวอธทิตตังรูปาอธทิตตาจักขุวิญญาณังอธทิตตังจักขุสัมผัสโสทิโตยำปิทางจักขุสัมผัสสัพพยาปัจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคะขีณาโทสักขีนามหะกขีณาอทิตังชาติยาชรามะรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัามิโสตังอธิตังสัตตาธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมภสโสทิโตยํปิทางโสตสัมภัสัพจยาปัจติเวทยีตังสุขังวาทุกังวาทุกขะมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคีนาโทสักขีนาโมหคีนาอธิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิ อธทิตันต Mont e ิวัฏามิคานังอธทิตังคันธาอธทิตตาคานะวิญญาณังอธทิตตังคานะสัมผัสโสทิโตยำปิทางคานะสัมผัสปัจจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตตังอธทิตังราคักขนาโทสักขินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชลามละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวัฏามิ ชีวะหาทิตตาลสาทิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตังชีวะหาสัมผัสโสทิโตยามปิดทางชีวะหาสัมผสัสสปัจจยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวา,งวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตัง,ตงลาขะคินา,ทขขนาโทักขินาโมหขีนาอธิตังชาติยาชาลามะระเนนะสโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโท,ทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิกายโยอธิตโตปุถภพาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสทิโต ยามปีทางกายสัมผัสสัพพยาปัจติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตามปีอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคขีนาโทสักขนาโมหกขนาอธทิตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวะามิมะโนอทิโตธรรมามิตามโนวิญญาณังอธทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยามปิทางมโนสัมผัสสัพพัาปัจติเวทีตังสุขังวา ุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราขะกนาโทสักนาโมหขินาอธิตังชาติยาชาามะรเน his, รนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยาสาวกโกจกักขุสมิงปินิพินทติรูปเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติ ยมปีทางจากขูสัมผัสธสัพจยาประชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติโสตัสมิงปิดนิพพินทติสัตเทสุปิดนิพพินทติโสตวิญญาณนปิดนิพพินทติโสตสัมผัสเสปิดนิพพินทติยมปีทางโสตสัมผัสปสัพจยาประชติเวทิตังสุขขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติคานัสมิงปิดนิพพินทติกานเทสุปิดนิพพินทติการณวิญญาณนปิดนิพพินทติ กานัสัมผัสเสปินิปินทติยามปิทางกานัสัมผัสสัพจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิปินทติชีวหายปินิปินทติละเสสุปินิปินทติชีวหาวิญญาณปินิปินทติชีวหาสัมผัสเสปินิปินทติยามปิทางชีวหาสัมผัสสัพจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิปินทติ กายสัมมิงปินิปินทติบทัภเพสุปินิปินทติกายวิญญาณนปินิปินทติกายสัมผัสเสปินิปินทติยัมปิทางกายสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิปินทติมนัสสมิงปินิปินทติธรรมเมสุปินิปินทติโมนวิญญาณนปินิปินทติมโนสัมผัสเสปินิปินทติ ยำปีทางมโนสัมผัสสัพจยาปัจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพินทตินิพินทางวิรักชติวิราคาวิมุจชติวิมุตตสมิงวิมุตตะมิติยานางังโหติขีนาชาติวุสิตังปลัมมัจจิยงังกตังกรณียงังนาปรางังอิทธตายาติปชานาติติาาตตอิทธะมว,วจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภคะวโตภาสิตังอภินนทุงอิมัสมินจะ ปนะเวียกรณะสมิงพัญญามเนตะสะภิกูสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติบทที่13อนัตตะลัคณะสุตังเอวามสุตังเอกังสมย,ยังพักขวาภาลณนสิยังวิหรติอิสิปตเนมิขทาเยะตตะโขพักขวาปัจจัวคีเยภิกูอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทางภิกขเวอัตตาอภวิสัณนยิทางรูปังอาภาทายะสังวเตยะ ลับเพถะจะรูเปเอยังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจะโผพิขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินาจะลัปติรูเปเอยังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิขเวอัตตาพระวิสัณนิยาังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะลับเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ ยัสมาจัโภพิขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาภาทายสังวัตตินัจลพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิขเวอตาพระวิสัชนยิทางสัญญาอาภาทายสังวัตเตยะลับเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยสมาจัโภพิขเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาภาทายสังวัตตินัจลพติ สัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางพิขเวอัตาพระวิสังสุนยิทังสังขาราอาภาทายะสังวเตยุงลับเพธะจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจะโผพิกเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาภาทายะสังวัตตันตินัจลพติสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัจะหิทางพิกเวอัตาอภวิสัตนยิทางวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตยยละเพตจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจะโภพิขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินัจลพติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ตังกิงมรรดาภิขเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามุธรรมังกัลลังนุตังสมมุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงบรรถาภิขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามุธรรมัง กาลังนุตตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงบรรยาพิขเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยปนานิจังถูกขังวิปริณามธรรมังการลังนุตตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงบรรยาพิขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเต ยปนานิจังถูกขังวาตังสุขขังวาติถูกขังพันเตยปนานิจังถูกขังวิปริณามธรรมังการลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตติตโนเหตตังพันเตตังกิงมัญธาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยปนานิจังถูกขังวาตังสุขขังวาติถูกขังพันเตยปนานิจังถูกขังวิปริณามธรรมังกาลังนุตังสมนุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเม อัตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหะพิกเวยังกินจิรูปังอตีตานคตาปจุบันนังอจตังวาพหิตาวาโอราลิกังวาสุกุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโซหามัสมิณะเมโสอัตาติเอวะเมตังยัถาภูตังสัมัปปัญญายะทัตพังยากาจิเวทนาอตีตานคตาปจุบันนาอจตาวาพหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโซหะมัสสมิะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมะปัญญายัตถพังยากาจิสัญญาอติตาะคตาปจุปนาชตาวาภิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโซหะมัสสมิะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมะปัญญายัตถพัง เยเกจิสังขาราอติตาลักตปจุปันาชตาวาพระหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปนิตาวาเยทุเรสันติเกวาสาสเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายัตถะพังยังกินจิวิญญาณังอติตาลัตขตปจุปันานังอชตงวาพระหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนาวาปนิตังวายันทุเรสันติเกววา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมิณะเนโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตพังเอวังปัสสังพิฆเวสุตะวาอริยสาวะโกรูปัสมิปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิปินทติสังขาริสุปินิพินทติวิญญาณสัมีปินิพินทตินิปินทางวิราชติวิราขาวิมุตติวิมุตตสัมมงวิมุตตมีติ ยาังโหติขีนาชาติวุสิตังพรมมจริยางกตังกรณียางนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิทัมโวจะภพักวาอัตตมนาปจักวกิยาภิกขุพคะวโตภาสิตังอภินณทงอิมัสมิจะนจะาปณะเวยยกรณสมิงพัญญะมาเนปจักวกิยานังภิกขุงอนุปาฏายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจ,จิงสุติ